สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 นะครับ ราคาทองคำนะครับช่วงนี้เรียกว่าความผันผวนของราคาเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ราคาเป็นลักษณะของไม่ sideway down ก็ sideway up นะครับสลับกันไปในกรอบเวลา 1H นะครับแล้วก็กรอบเวลา 4H นะครับวันนี้นะครับเราดูกันต่อว่าโอกาสนะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับราคามีการปรับตัวมาจาก 2321 นะครับที่ผมได้ให้ไว้ในช่วงไลฟ์นะครับแล้วก็ปรับย่อลงมานะครับ โอกาสวันนี้เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ เราไปดูกรอบเวลารายวันกันแบบ quick tour เลยนะครับกรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ใน price context หรือว่าโครงสร้างใหญ่ ๆ ของราคานะครับ มันอยู่ภายใต้ BB Middle Band นะครับ 2334 ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็แนวรับจะเป็น EMA 50 วันแถวแถว 2257 นะครับ ทางใดทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทิศทางราคาเนี่ยมีโอกาสเคลื่อนที่ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลับขึ้นไปทดสอบ 2334 ในบริเวณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ มีโอกาสจะลงมาแถวประมาณสัก 2280 แบบนั้นนะครับ ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าผ่าน 2280 ได้ก็จะไป 2257 นะครับ ทิศทางเนี่ยไม่ way ใดก็ way หนึ่งนะครับ ตามที่ได้โฟกัสไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราดูกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ น่าจะให้ไอเดียในการเทรดนะครับ วัน 2 วันนี้ได้ดีกว่านะครับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้ Channel นะครับ หรือว่ากรอบ flag ตัวนี้นะครับ ราคาขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ลงมาชนแนวรับ ขึ้นไปชนแนวต้าน ลงมาชนแนวรับ แล้วก็ consolidate พักตัวนะครับ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ falling wedge แนวต้านแนวรับสีดำๆตรงนี้นะครับ แนวต้านแนวรับสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่ราคาเนี่ยพักตัวนะครับสะสมแรงอยู่นะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญที่มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบนะครับ จะเป็น 2334 ซึ่งเป็นแนวต้านของกรอบเวลารายวันนะครับ ส่วนแนวรับนะครับก็จะเป็นโซน 2296 เป็นแนวรับในกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ เราเปิดโครงสร้างดูนะครับ เราจะเห็นว่า upper band อยู่ประมาณ 2334 นะครับ ตรงกับกรอบเวลารายวันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนแนวรับเนี่ยนะครับจะเป็น 2296 อันนี้จะเป็นแนวรับของกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับ แนวโน้มผมมองว่ามันมีโอกาสเคลื่อนที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยนะครับหลังจากที่drop ลงมานะครับ แล้วก็มีการสร้าง bullish divergence ตรงนี้นะครับ ราคาลงไปทำ low ถึง 2277 แล้วก็ขึ้นไป test นะครับ 2231 แล้วก็ปรับย่อมานะครับ ตอนนี้นะครับโครงสร้างมันชะลอตัวนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะพยายามเบรกแนวต้านเส้นสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพยายามขึ้นไป test 2334 นะครับ แต่ว่าจะผ่าน 2334ไหมนะครับ อันนั้นต้องติดตามมาดูอีกทีนะครับ โครงสร้างของกรอบเวลาราย 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้ในช่วงของการไลฟ์นะครับ ผมก็จะให้แนวต้านไว้นะครับ เมื่อวานนี้จะให้ bias short นะครับ หรือว่าให้มอง sell นะครับที่ 2321 นะครับ ก็เราไลฟ์กันช่วงประมาณบ่าย4โมงเย็นนะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงกลางคืนนะครับ ราคาขึ้นไปนะครับ ประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ 2321 แล้วก็ไหลลงมานะครับ ระยะการทำกำไรนะครับ ช่วงการไหลลงมาก็ประมาณ 12-13 เหรียญนะครับ ก็เรียกว่าถ้าท่านตามนะครับแนวทางหรือว่าไอเดียการเทรดที่ได้ให้ไว้ในช่วงไลฟ์เมื่อวานนะครับ ก็น่าจะสร้างกำไรได้นะครับ แต่ว่าโอกาสเนี่ยราคานะครับ มันไม่น่าจะลงต่อนะครับณจุดนี้นะครับ ราคาเนี่ยมันเป็นลักษณะของ price curve ตรงนี้นะครับ ราคาพยายามจะดันนะครับ ลงก็ลงไม่สุดนะครับ ตอนนี้ผมก็มองแบบนี้นะครับว่า ราคามีโอกาสขึ้นไป test นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยน่าจะเป็นตามลูกศรนะครับ ก็คือขึ้นไป test 2321 นะครับ แล้วก็น่าจะมีการย่อนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของ cup and handle นะครับ หรือว่า invert head and shoulder อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าน่าจะย่อแล้วก็พยายามเบรกแนวสีดำนะครับ วันสองวันนี้มีโอกาสที่จะเบรกแนวสีดำขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นไป test 2 3 3 4 นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกในกรอบเวลา 4H นะครับ อาจจะไม่ผ่านนะครับ ขึ้นมา test ได้แต่อาจจะไม่ผ่าน แล้วก็ปรับตัวย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับโบรกเกอร์ IX นะครับโบรกเกอร์มาตรฐานสากลภายใต้ MISA แล้วก็ FSCA นะครับ มีบัญชี 4 ประเภทมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ จะมีบัญชี Standard Standard Plus สำหรับมือใหม่นะครับ Standard Plus นะครับมีโบนัสให้เราเลือกใช้นะครับ เงินฝากเริ่มต้น 10 เหรียญนะครับ Standard นะครับใช้ leverage ได้ถึง 1 ต่อ 3,000 นะครับ บัญชีรอบัญชีโปรสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพนะครับ เงินฝากขั้นต่ำ500 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ แต่สามารถใช้ leverage ได้ถึง 1 ต่อ 3,000 นะครับ แล้วก็ บัญชีรอนะครับจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ3 US ดอลลาร์นะครับ แต่ว่า spread เริ่มต้นนะครับ 0.0 เพียงเท่านั้นนะครับ spread ต่ำสุดนะครับ เทรด EU GU นะครับ คู่เงินหลักเริ่มต้น 0.0 ทองคำ 0.5 0.6 นะครับ เทรดกับ IUX นะครับ เปิดบัญชีครั้งแรกยืนยันตัวตนนะครับ รับ welcome bonus 30 เหรียญ US ดอลลาร์ประมาณ 1,150 บาทนะครับ ไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับทำกำไรได้มากกว่า 50 เหรียญนะครับ สามารถถอนได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่มีค่า swap นะครับ ก็เทรดแบบไม่มีค่า swap นะครับ เพียงเลือกประเภทบัญชีที่ free swap นะครับ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นเช่นเดียวกันนะครับ เลือกประเภทบัญชีนะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไว้นะครับ บัญชี 4 ประเภท Standard Standard Plus บัญชีรองบัญชี Pro นะครับ เลือกอันที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ แล้วก็รับ Deposit Bonus นะครับ รวม 3,330 US ดอลลาร์นะครับ โดยจะแบ่งเป็น 35% นะครับ สูงสุด 300 เหรียญ เกินจากนั้นนะครับ 25% สูงสุด 3,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ใช้เงินฝากเริ่มต้นนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเริ่มต้นเส้นทางนะครับ เงินฝากเริ่มต้นเพียง 10 เหรียญ US ดอลลาร์ประมาณ 360 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาสร้างประสบการณ์นะครับ เรียนรู้การเทรดนะครับ การเปิดปิดออเดอร์ต่างๆนะครับ การ take profit การตั้ง stop loss อะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นค่าครูนะครับในการที่จะเริ่มต้นแนวทางในการหารายได้นะครับ เสริมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางในการหารายได้หลักได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเทรดด้วยความไม่ประมาทแล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์มาตรฐานของชาวไทย แล้วก็เทรดเดอร์ทั่วโลก สวัสดีครับ